เอาเลยฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมดูทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกมไมค์ครับแล้วนะอยู่ไหมครับเอาชีวิตรอดเนะี่ยซึ่งหลังจากพาร์ทที่แล้วอัดไปพาร์ทสองก็ตามมาสิครับอดใจไม่ได้อยากจะเล่นลอเกินเอออยากจะฆ่าวัวแนอพี่อยากจะฆาน้องลอเกินโอ้โหมันผสมพันธ์ได้เร็วจงังวะฮะแป๊บๆปผสมพันธ์ได้แกะฮะอ่ะผสมพันธ์ไปรอบนี้ขอฆ่าสักยี่สิบตัวนะยี่สิบตัวคงไม่ว่ากันนะยี่สิบตัวนะยี่สิบตัวนะขอยี่สิบตัวนะ กินไปเลยกินไปเลยมีมีอีกมีอีกไม่อั้นมีอีกไม่อั้นอ่ะบริโภคบริโภคอืมมีให้กินอีกเพียบเลยล้างคอรอไว้เลยล้างคอรอไว้เลยมีให้กินอีกเพียบโอเคครับเราจะฆ่าทั้งหมดยีหนึ่งโอเคตัวนี้ไม่ไปกินกับเพื่อนสองสามสห้าหเจด ปดเก้าสิบโอเคสิบเอ็ดสิบสองสิบสอแล้วไอปายจะหนีสิบสามสิบสี่้าสหสเจโอเคสิปดเอ้ยสิปเดี๋ยวเดเดี๋ยวเเฮ้ยสิปเอาสิบแะสิเก แล้วก็ยี่สิบยี่สิบยี่สิบจะหนีไปไหนเอ้ยจะจมึงมึงสเต็ปเยอะจังวะฮะฮะะนี่นี่สเต็ปเยอะเดี๋ยวยี่สิบมันไม่ได้หนังอะขอแถมโอเคไม่ได้หนังแค่ขอนังหน่อยได้ั้มโอเคได้แล้วครับไปกลับกันอาราวาสในในโกงนี้เสร็จละแม่โล่งไปเยอะโล่งไปเยอะเชะียวแม่งัวน,นี้หายไปเกลี้ยงเชียวปะปะป,ะปะกลับมาบ้านครับอืม มาทาฟาร์มไผ่แล้วต่อครับผมไม่ใช่เดี๋ยวทำทำมาเลยนะกระดาษกระดาษอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันวางอย่างนี้นวะลืมโอเคอืมก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละเนาะตรงนี้ก็มาแยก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 ป๊บได้หนังสือมาแล้วโอยโคตรเยอะเลยแซดโคตรเยอะเลยแซดไอแซดขอคาบเอยนะแซดโอเคครับปึ๊บ ปุ๊บเดี๋ยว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 เดีเดี๋ยวเดี๋ยวเเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอ่าอัะอันสิบอันได้ไหมโอเคได้ประมาณสิบอันนะครับสิบอัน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 ลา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 โอ้ยครับของชิวชิวแม่ชิวเลือเกินชิวเกินไปด้วยชิวเกินไปด้วยแหละเออมันชิวมากเกินไปโอเคสามสาม อ,อีกอันหนึ่งโอเคครับหนึ่งสามสี่หนึ่งสามสี่หนึ่งหสามสี่เรียบร้อย,อยได้อีกหนึ่งนี่ว่ะโอเคครับทั้งหมดสิบเอ็ดอันอ่าสิบเอ็ดอันเรียบร้อยแล้วสิบเอ็ดอันนะสิบเอ็ดอันสิบเอ็ดอันเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสิบเอ็ดอันชันหนังสือเรียบร้อยโอ้ยเหลือหนึ่งพอดีอืมไ <c oughs> ปได้เวลาไปหา ออกซิเดียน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 อยู่สายเฮ้อยากซิพ่ออะไรแท้ออกซิเดียนออกซิเดียนอยู่ห้องใต้บ่เดี๋ยวเราต้องไปหาออกซิเดียนเพิ่มเติมเลเนี่ยเออออกซิเดียนประมาณสี่อันนะครับแล้วเราก็จะมาเอนชาร์ดพิกแอคกันเออ <c oughs> ใช่ไหมแล้วพิกแอคนี่กเราขอให้ได้แบบละมุนสำไม่ไม่ไม่เอาละมุนสัมผัสดิขอเป็นประสิทธิภาพสี่โชคลาภสาม คงทนสามเลยเงี้ยโอ้โหที่มึงจะดวงดีไปไหนถ้ามึงได้นะหรือว่ามันไม่มีดอปแล้วอย่างเงี้ยมันมีดอปไหมไม่รู้นะมันหนึ่งโอ้ยอกชิบหายแล้วไม่ได้เอาถังน้ํามาด้วยโอ้ยเดอเดือดเดือดเดอเดเดอย่ามาดักทางกลับกันอย่างนี้สิเพื่อนเออเด๋ยดเดืโดดขึ้นไม่ได้เอต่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 อหนีก็ได้มาเไม่ได้แดกพี่น้องพี่เตรียมตัวมาดีแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวอยู่ไหนวะนะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเนะี่ยโอ้มีแต่ลาวาอย่างนี้ขอลาวาหน่อยเหอะนะขอร้องอยากได้ลาวาเหลือเกินลาวาออกซิเดียนออกซิเดียนจ๋าขอหน่อยเหอะทางนี้ทางตันกูจําได้หรือว่าไม่ตันวะกลับไปดูก่อนสงสัยจ,จะจําไม่ได้นั่นไงกูว่าแล้วมันตากตันอา้าวไม่ตันนี่วะ นั่นไงเห็นแม่มันทางตันโอ้ยชีวิตชีวิตของผู้ขาขอไปเจอได้ไหมข้างบนมีอะไรขอคุดไปขึ้นไปดูหน่อยข้างบนมีะอะไรวะอะเดี๋ยวเราขุดขึ้นมาทำไมอ๋อมันมีทางไปตรงนี้นี่ะท่าราที่ไหนวะเนะี่ยเดี๋ยวที่ไหนวะนะเ,เนี่ยเอ้ยเหนืมีอะไรไหมเนะี่ยตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเจ็บ เอ้มีเหล็กด้วยวยเอ้ไอ,เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีเหล็กแม่มีเหล,ล็กก็เสร็จโจสิครับอ่ามีเหล็กก็คาเป็นดาบหน่อยเฮ้ดาบเรามีแล้วนี่ยอ๋อเป็น,เป,นเป็นถังน้ําถังน้ําเราจะคาถังน้ํานี่หว่าลืมอถังน้ํไจะละไปเดี๋ยวปไปดูดิมีลาวาไม่แถวนี้ขอเป็นนักล่าลาวาสักวันเถอะปาแล้วเว้ยนักล่าลาวาขอเจอลาวาหน่อยแน่จริงมึงออกมาลาวา แน่จริงมึงออกมาไอ้เหียไม่มีเลยรอฮะเวลาต้องการนี่โอ้โหเงียบกิบเวลาไม่ต้องการโอ้โหมาเต็มแหมมาแบบไม่บรรยับบญญังมาเยอะมาเย,ะเยอะเยอะเกินด้วยเออเวลาไม่ต้องการมาเยอะเยอะเยอะเกินไปเยอะจนพูดไม่ออกเยอะมากๆเลยเออแต่พอไม่ต้องการโอ้โหเฮียมึงเงียบเลยเหมือนมึงแอบกูได้อ่ะเออเหมือนพวกราวามึง มึงซ่อนกูนได้เนาะเก่งจังเลยข้างล่างครับต้องไฟข้างล่างก่อนข้างล่างโอ้โหดังตุ้มตุ้มโอ้ยโ,โอ้ยวิ่งถากนี้ก็ได้วะขอเจอหน่อยละวะละวะจัจ๋าละวะจัจ๋าละวะจัจ๋าโอ้ยโ,โอ้ยโ,โอ้ยโ,โอ้ยอกูจะเจอไม่ได้ละวะเหมืองก็ย้ายใหญ่เธอไม่มีละวาให้เลยเหมืองก็ดีดีแม่ละวานี่เงียบกริบเลยนะพี่เนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ เจออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเลสโตนเลสตโตนเอ้ยอันนั้นเพรปะเนี่ยเพชรปะเนี่ยเ,เย็ดเจอเพรเฮ้ยเสียงตันเลยเจอเพชครับครับท่านผู้ชมอุย้ย,เ,ยเจอเพรแล้วอ้ย,อ,อ,ยอันนี้เป็นลาพีจแหม่บางทีได้ยินเสียงลาวะตรงนี้ปะวะเจอแถวนี้ปะลาวาแป๊นนึงขอบักท็อตก่อนลาวาอยู่แถวนี้ปะวะ ลวาลวาลาวาจ้แลาวาอยู่แถวนี้ใช่ไหมจ้ะเดี๋ยวเขาตักน้ำมาก่อนจ้ละลาวาโอ้โหชัดเจนลาวาอยู่ตรงนี้นี่เองแหมเขาปักทัดหน่อยโอ้ยลาวานี่ความจริงก็หาไม่ยากนะครับผมลวาวาเนี่ย แม่หาลาวาก็เจอเพชรด้วยนะครับผมก็แนะนําให้วิ่งหาลาวากันนะครับผมเพื่อเจอเพชรบ้างแม่ถ้าไม่เจอเพชรกูมไม่พูดดีขนาดนี้หรอกนะ, <c oughs> ะเดี๋ยวเราจะขุดแตกแล้วมึงปล่อยทำไมเนะี่ยอ่ะเดี๋ยวขุดไปก่อนครับเราต้องการประมาณสี่อันในการคราฟสี่อ,อันในการคราฟก็ขุดไปตรงนี้เลี้ยวซ้าย คุณไปเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็ได้แล้วแต่อัธยาศัยแต่เราจะเลี้ยวซ้ายแล้วกันเพราะเ,าเขาบอกว่าเอาขวาไล่ซ้ายดีอ่าคุดไปเลยอืมแล้วๆๆๆๆๆต้องการที่จะไปบวกแล้วเนี่ยตื่นเต้นนะเนี่ยจะได้พกแอ็กอะไรเนี่ยโอ้โหความตื่นเต้นมันขึ้นมาเลยตื่นเต้นเหลือเกินจะได้พกแอ็กแบบประสิทธิภาพสี่หรือเปล่าเออหรือว่าจะยังไงถ้าได้เป็นแบบ ละมุนสัมผัสแล้วก็คงทนกูจะด่ากูจะด่าเลยนะกูด่าไมค์คราบเลยนะเออถ้าได้แบบปึ๊บืคงทนประสิทธิภาพไม่มีอย่างเงี้ยโอ้ตายเลยวาจะเป็นลมขอยาดมสองอันตาท้วยทองนี่ยะแม่งมีโปรโมทให้ด้วยเฮ้ยเจ๊เดี๋ยวไดได้นะเหมือนมีเลยอ๋อตกใจนึกว่าเป็นนึกว่าเป็นอะไรนี่เป็นอะไรวะเดี๋ยวเป็นอะไรวะเป็นอะไรนะไอเขาเรียกว่าอะไรนะทองทองทอง มนมีซาเจอริตันอยู่ตรงหน้าปะเราขุดขึ้นตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเรื่องมากโอ๊ยมาโผ่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมาโผ่ไหนวะเคยทักเฟสไหมแกโอ๊ยขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าลืมปิดเฟสก่อนที่จะเข้าเกมมาแคสเนจก็ต้องสอรีท่านผู้ชมด้วยเออถ้าไม่ได้แบบอัดคงอัดเอ้ยไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบปิดโฟงปิดเฟสอะไรเงี้ยบาขึ้นไปเด้เนืเมืองตรงนี้มันมาโผ่ตรงไหนวะเนี่ยตรงบ้านหรอวะ เออเหมือนตรงบ้านนี่ว่ะเอา้านึกว่าไปไก่นึกว่าไปไก่โดความจริงก็อยู่ใต้ตีนเราด้วยอย่างโอ้ยนึกว่าจะไปไก่น้อนี่น้ะเดี๋ยวจะมีม้าไหมเถอะเนี่ยต้องการมาอีกสักตัวโอ้ยมีเนื้อเยอะมามปิดปิดไหนพอจะมีมาไหมเพราะวัวเรานี่เราค่อนข้างที่จฆ่าไปเยอะเลยครับเราต้องการหนังวัวอีกชิ้นหนึ่งพอที่จะมาคาบไอ้นี้ได้ จะเอ๋โอ้โหสี่ชิ้นเลยแม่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 เราได้แล้วแม่แม่อยู่ไหนอยู่ไหนโอเคปะครับเลยแล้วกันเบ๊บเราก็ได้มาเป็นหนังสือครับผมหนังสือนี่ก็ใส่อย่างนี้ปั๊บใส่อย่างนี้ไปจึบ๊บเรียบร้อยเอา้าเด๋ยวเดือวเดี๋ยเดืเดืยให้มันครับไงอะเฮ้ยมันครับไงเฮ้ย ผมก็ให้ถูกแล้วนี่เฮ้ยอย่าบอกนะมึงเปลี่ยนการคราฟเนี่ยฮะเฮ้ยอย่าบอกนะเว้ยมึงเปลี่ยนการคราฟอะ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิเออ,เ,อ,อเขาไม่ได้เปลี่ยนเขาไม่ได้เปลี่ยนกูมัว่วกูมัว่วโอเคได้ละตกใจตกใจตกใจหมดโอ้ยไอ้เชี่ยสมอง,องตัวเองลืมโอ้ยสอรี่ครับผมท,ที่ผมลืมโอ้ยนอนอนอนปิงแชง อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตกใจอ่านไม่ออกเดี<ล>๋ยวแปลก่อนแปลก่อนขอเป็นภาษาไทยกันประสิทธิภาพสีก็ยังดีไม่ใช่ว่ามาคงทนทั้งหมดเลยนะจะประสิทธิภาพสีเยะโตยิ่งได้แล้วครับภูมแม่ประสิทธิภาพสีจริงๆนะฮไม่ไม่ทําให้เราผิดหวังจริงเลยเฮ้ยแม่ถึงเราจะไม่ได้อะแบบอะไรอะคงทน อะไร่างนี้ก็ไม่เป็นไรเอาแค่ประสิทธ,ธิภาพนี่ก็พอใจแล้วมาปะ,ปะนอนก่อนขอนอนนอนให้หลับสบายเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดทำไมเลเวลมีสาสิบสามเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแม่ยมันไม่ตลกนะเว้ยทำไมเลเวลมีสามสิบสามมันน่าจะอ๋ออ๋อลืมไปตอนแรกเลเวลผมมีเท่าไหร่วะสามสิบห้าป่ะถ้าเลเวลมีสามสิบห้านะครับมันสามารถ ถ้าเลเวลสามสิบขึ้นไปมันสามารถบวกของมาด้วยด้วยการสมมุติว่าผมจะบวกอันนี้ใช่ไหมผมจะใช้เลเวลแค่สามนะครับผมซึ่งถ้าเรามีเลเวลเกินสามสิบขึ้นไปเราจะใช้ตีบวกแต่ละครั้งคือสามเลเวลใช่เปล่าวะปิงเห็นไหมหายไปสามนะครับได้มาเป็นประสิทธิภาพสามใช่ป่ะประสิทธิภาพสามกับน่าจะเป็นคงทนนะครับประสิทธิภาพสามนี่ก็ทุบไอ้นี่ไม่เป็นไรใช่ไหมใช่ไหมทุบไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปเก็บเลเวลใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแม่ได้ของดีมาขนาดนี้ก็พอใจแล้วอ่ะเก็บไปเก็บไปไปอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทําอะไรเนี่ยโอ้เสียหน้าดินหมดปะปะปะโอเคครับเราเรียบร้อยแล้วครับจากเอ่อที่เราแม่ได้มาแล้วอะไรซอมบี้อะไรเฮ้ยอะไรเดินมาทําไมเฮ้ยแม่เดินมาไม่ให้สู้ให้เสียงกันเลยโอเคเดี๋ยวพาร์เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ไม่ไม่พาร์นี้แหละพาร์นี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาทําฟาร์มข้าวกันแต่ว่าอย่าเพิ่งทําดีกว่าเราไปหาเมืองกันดีกว่าผมต้องการในนั่นเพิ่มอะทองอืมทองทองเราถึงจะทําฟาร์มไก่เราได้แต่ก่อนที่เราจะไปทําฟาร์มไก่เนี่ยเราต้องมาทําฟาร์มนี่ก่อนฟาร์มเลยนะฟาร์มข้าวนะครับซึ่งเป็นฟาร์มข้าวอัตโนมัติ <c oughs> เดี๋ยวเรากูจะก <c oughs> ูจะตออแหลกเสียต่อแหลกไปเนี่ยนะอัตโนมัตินะครับซึ่งถือว่าเป็นฟาร์มข้าวดี เจียวจ้าหรือเฟี้ยวฟ้าเหมือนกันอ่าเดี๋ยวเรามาลองทําดูซึ่งเดี๋ยวขอไปหาพื้นที่ที่เราจะทําก่อนทําตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันอ่าเดี๋ยวใช้ไอ้นี้พังไปก่อน,นครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่าอันนี้ต้องพังก่อนปิ๊บเปิ๊บปิ๊บแมแปบ๊บเดียวเราก็ได้แล้วของเอินชาร์ดสักชิ้นแหมทำสักผมนี่ดีใจเลยโ,โคตรดีใจได้ของอินชาร์ดขนาดนี้แหมไม่ผิดฝั่งจริงๆเลยเว้ยเดี๋ยวเราค่อย เออถ้าเราได้พิกแอคเดี๋ยวลองเสียงไหมไม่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 ลองเสี่ยงีกว่าผมว่านะถ้าเรามีเลเวลเพิ่มอีกเนี่ยผมจะไปบวกกันนี่บวกให้เลเวลมันเป็นให้เนี่มันเป็นถ้ามันได้ประสิทธิภาพผมจะไปบวกใส่กับประสิทธิภาพสามเออมันจะได้แบบเคลียร์พื้นที่ได้เร็วๆขึ้นนะครับมันจะได้ไม่ไม่เสียเวลามานั่งขุดทีละบล็อกทีละบล็อกอ่าถึงแม้เราจะได้ประสิทธิภาพสามแต่มันก็ไม่สามารถทุบดินที่มีหญ้าได้ถูกปหล่ะ อืมเพราะฉะนั้นเราต้องทําดีๆทําดีๆออกมาดีๆด,ด,ด้วยเออต้องทําดีๆออกมาดีๆดิเออว่างันปายว่างันปายโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตามด้วยการวางขอบๆการวางขอบเลยปับ๊บแล้วก็ตีตีข้างในครับข้างในนี่ไม่เป็นไรไอ้นี่โซโลเองอ่ะเา้าชิบหายเดี๋ยวเดิวมึงได้ประสิทธิภาพเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้โชคลาภหรือประสิทธิภาพเดียวไอ้เชีย่ยเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยจริงปะเนี่ยกูกูดูผิดปะเนี่ยได้เลยวะโชคลาภคงทนพ่อมึงตายอ่ะโอเคไม่เป็นไรอ้ากูหน้าแตกอีกรอบอือโอเคครับทําใจโอ้โหตกใจนึกว่าเดี๋ยวมันเขียนว่าอะไรเดี๋ยวกูต้องไปอ่านภาษาอังกฤษแล้วกูต้องไปเพิ่มเติมละโอ้ยสมองสมองกูไปหมดแล้วเดี๋ยวครับเร็วได้เร็วโอเคอันนี้มันจะเขียนว่าตัวอีเหรออ๋ออันนี้ตัวเอฟ ครับขอโทษครับเดี๋ยวโอ้ยตกใจายก็นึกว่าได้โอ้ยตู้ต้องมีตั้ง,งบวกใหม่โอ้ยถ้าบวกใหม่อีกรอบหน้าขอให้ได้ประสิทธิภาพสี่ไปเลยเอออย่ามาได้เลยแบบเนี้ยมันมันเสียเวลามันคือแบบโชคลาภนี่ผมไม่รู้นะไปเอาไปขุดอะไรนะเออผมไม่รู้เหมือนกันนะไปขุดอะไรอ่ะวางปุ๊บวางน้ํสิสิ่งนี้แชปน้ำไหลไปได้ทั้งหมดแปดบล็อกใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดบล็อกเหรอเจ็ดเจ็ดบล็อกเจ็ดบล็อกโอเคเจ็ดบล็อกเนาะน้ำไหลไปทั้งหมดเจ็ดบล็อกนะครับน้ำไหลไปทั้งหมดเจ็ดบล็อกอืมงั้นเราก็ทำประมาณนี้ก็น่าจะได้นะครับฟาร์มข้าวประมาณนี้มะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้อ้าประมาณนี้แหมมันเจียวจ้าแล้วฟิวฟาวแล้วเอไป ทำฟาร์มข้าวเดิมอ่ะ <c oughs> อันเดิมเลยไออันนี้กดสวิตช์แล้วมันเก็บให้เองอ่ะเออเดี๋ยวเราทําไปนั่นมาก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีงบเท่าไหร่เอองบประมาณเราน้อยอครับผมเราจนเราเป็นประเทศที่จนมากอันนี้คือประเทศเรานันะ้นน่ละนี่ทั้งหมดเลยเป็นประเทศของเรานะครับซึ่งเราไม่มีโอพีเราก็ต้องมานั่งสร้างทีละอันซึ่งเป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าอาพับชิบหายเออโคดอาพับอะ่ะโอ้โหชีวิตจอดเฉาไร ไม่มึงไล่จริงๆริงมึงไล่เลยคือมึงไล่เลยมึงโคตรจนเลยนะอ่าโอเค <c oughs> วางบล็อกไปครับป้๊ป,ป้๊ป,ปั๊บเรียบร้อยปื๊บตรงนี้ก็ตามด้วยปิดอีนี่เอออะไรนะปิดไม้เรียบร้อยครับผมแล้วก็ตามเลยเทน้ำป้าบนะ้ำไปโอเคน้ำไปถึงตรงนู้นเนาะไม่ต้องทำใหญ่ครับผมเราไม่ชอบของใหญ่เราชอบของเล็กอืมเราชอบ เราชอบบอกเลขอ่โอเคเรียบร้อยละแล้วก็ตามด้วยเอออะไรนะเดี๋ยวเราตามด้วยเลยนะไอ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 น้ำด้านข้างเดีเราก็ลืมน้ำด้านข้างไปเลยโอ้ยลื่นได้ไงอ่ะพอดูดิ้จะถึงแปดบล็อกหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่น่าจะพอนะเออผมว่ามันไม่น่าจะพอนะดี๋ยนึงนะขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนขอเข้ามาอีกนิดนึง เข้ามาอีกสองบล็อกแล้วกันกูมันไม่พอเออกูไม่พอโอเคปุ๊บป๊บตรงนี้่ละหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคไม่พอด้วยมันเหลือช่องว่างตัวหนึ่งอ่ะมันต้องขยับเข้าไปอีกเลยแม่งเล็กกว่าที่กูคิดเท่านี้เองเลยฟาร์มข้าวเลยมันเล็กขนาดนี้เนี่ยฟาร์มข้าวที่จิ๋วมากแป๊บหนึ่ง โอ้โหโคตดเล็กดูแล้วอาพับตาโอ้โหดูแล้วแบบปวดสมองอะ่ะแป๊บนึงขอไปเอาเออเดี๋ยวเดี๋ยวยกระทือบสิแม่วิ่งช้าๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งกระทืบเดี๋ยวมันพังไปเอาขวานก่อนเอาเหล็กมาคับขวานดิหนึ่งสองสามขวานนี้ก็มาใช้ให้พังครับผมเราต้องใช้ให้แบบคุณค่าคุณค่า่งการใช้อะไรเงี้ยเออคุณค่า่งการใช้มามามา,ามาทุบกันตรงนี้ใช่ไหม เอาโอเคโอเคทุบ okay, okay. ตรงนี้ออกไปก่อนครับพวกไม้เออมันเกะกะเกะกะอืมเกะกะเ,เอาเชียร์เม่งพังซะงั้นเฮ้ยอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจะมาอัดคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามดกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆนะให้กันด้ยวยนแะจ้วโอเคบ๊ายบาย,บายขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนมากเออขอบคุณจากใจจริงนะครับผมมีโอกาสจะเนรและคุณนะฮะโอเคขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมบ๊ายบาย,บายไปละเดี๋ยวต่อไอ้นี่ขอเติมต่อเสริมสร้างไอ้นี่ก่อนปึ๊บปึ๊บ À, chính chính chính. Bắp bắp bắp. Bắp bắp bắp. Ngoa, phiếu phao nó chiếu chào luôn kìa.